สวัสดีจ้า มาพบกับพลอย and แดน Channel อีกเช่นเคยจ้า มุมเก่ามุมเดิมจ้าหลังเลิกงาน มาจ้า เบิ่งจ้านี่ ได้อีหยังจานใหญ่ๆ จานใหญ่คักจ้าเบิ่งกินผู้เดียว มื้อนี้อันเฮ็ดพึ่งแล้วจ้า ได้อ่าขนมจีน ขนมจีนน้ำยาไก่เนาะจ้า น้ำยากะทิ แล้วก็เอ่อใส่ลูกชิ้นปลาจ้า ลูกชิ้นปลาก็เฮ็ดเองจ้ะนี่ เฮ็ดแป๊บเดียวเนาะจ้ะแบบว่าเร่งด่วนจ้ะ พลอยเฮ็ดบ่เผ็ด พลอยก็สิใส่อันเติมพริกผงเอา เพราะว่า ฝรั่งกินนำจ้ะก็เลยว่าบ่เฮ็ดเผ็ดนะ ก็เลยมาเติมพริกผงใส่เอา พลอยมักกินเผ็ดเนาะ ใส่พริกผงเอา บ่ได้กินโดนละจ้ะน้ำยาขนมจีนบ่ได้กินโดนละ มื้อนี้ก็เลยบ่รู้ว่าจะกินหยังเลิกงานมาก็เลยคิดอยาก คนก่อนจ้ะบัดนี้ ผักข้างล่างก็ เป็นอันกะหล่ำซอยจ้ะแล้วก็ถั่ว กะหล่ำซอยกับถั่ว น้ำลายไหลจ้ะ หิวคัก หน้าสดก็อย่าว่ากันเนาะจ้ะหลังเลิกงานจั่งซี้ล่ะ บ่ได้กินข้าวจ้ะส่วนมากพลอยสิกลับมากินข้าวอยู่บ้าน น้ำยาไก่อันสูตรอันแม่เดะจ้ะ แม่เพิ่นพาเฮ็ด จำมาก็เลย ก็เลยมาเฮ็ดกินจ้ะ ส่วนมากอันบุญบ้านจั่งซี้อยู่อยู่บ้านเราอยู่อีสาน เฮ็ดอันเฮ็ดแต่อันน้ำยากะทิจ้ะน้ำยาไก่ บ่ค่อยเฮ็ดปลาดอก เพิ่นสิเฮ็ดแต่อันน้ำยาไก่มันค่อยแซ่บจ้ะ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้ะ น้ำยากะทิไก่ ซิมน้ำมันก่อนจ้ะ อืม แซ่บ อืมมันดีขนาดใส่กะทิหลาย อืม แซ่บแฮงจ้ะ ปานกินอยู่บ้านเลย มาเด้อจ้ะทุกคนแซ่บๆนำกันจ้ะ เบิ่ง เส้นข้าวปุ้น ยังร้อนๆอยู่นี่เฮ็ดแล้วแล้วก็มาถ่ายวิดีโอเลยจ้ะ นี่ผักซี่ แซ่บ อืม ลูกชิ้นปลาจ้ะมึง อืม ลูกชิ้นปลาอันเฮ็ดเองมันลูกใหญ่พอจ้ะ พลอยก็เลยอันผ่าครึ่ง แซ่บแฮง มาจ้ะทุกคน อืม ซดน้ำมันแซ่บแฮง สุดท้ายแล้วจ้ะบัดเนี้ย อืม แซ่บแฮง แซ่บแฮงจ้าทุกคน บ่ได้กินโดนแล้วบ่ค่อยอัน บ่แม่นบ่ค่อยมีเวลาดอกจ้า มันหลายอย่างก็เลยอั่นคร้านเฮ็ดเนาะจ้าบัดนี้ มื้อนี้ เลิกเงเลิกงานมาบ่รู้ว่าจะกินหยังคิดอยากจ้าก็เลย จัดเลยจ้าลูกชิ้นปลาก็เฮ็ดเองแล้วก็ น้ำยาไก่เนาะจ้า พลอยก็ ขอบคุณทุกคนเนาะจ้าที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะจ้ากะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พลอย พลอยแอนแดน Channel แน่เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าว่าพลอยสิมากินอีหยังเนาะจ้าไปละจ้าคลิปนี้พ้อกันใหม่จ้า